ฝัน เราเจอกันในนั้น แค่เราคิดถึงกัน ก็พบความสุขเสมอ
กาแฟฝีมือพี่ตวงรสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยครับรสชาติดีครับผม
ตู่ ไปถามลูกค้าแบบนี้ต่อหน้าเขาจะกล้าบอกได้ไงไม่อร่อย
พี่เขาดูเป็นคนดี พี่เขาคงไม่โกหกพี่ตวงหรอกใช่ไหมคะ
อร่อยจริงๆครับไม่งั้นผมไม่มานั่งร้านนี้ทุกเช้าก่อนเข้าออฟฟิศหรอก
พอดีพี่ตวงมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณสันนะคะที่ร้านกำลังทำ research ข้อมูลที่กำลังปรับปรุงร้านอยู่
ตู่คะไปรบกวนลูกค้าแบบนั้นได้ยังไงคะเขากำลังทำงานอยู่ไม่เห็นยังไง ขอโทษด้วยนะคะที่รบกวน
ไม่เป็นไรครับ งานเนี่ยผมกลับไปทำที่ออฟฟิศก็ได้ ครับ อ้าวว่ามาเลยครับจะถามอะไรเอ่ย
ก็ไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกันค่ะ
นอกจากกาแฟที่อร่อยแล้ว คุณสันอยากจะให้ปรับปรุงอะไรไหมคะ เช่นบรรยากาศหรือเมนูของทางร้าน ใช่ไหมคะพี่ตวง
ใช่ค่ะ
ผมว่าบรรยากาศแบบนี้โอเคแล้วนะครับ แล้วตอนกลางคืนน่ะผมหลังจากกลับมาจากออฟฟิศเนี่ยผมชอบมานั่งร้านนี้บ่อยๆครับ ดื่มนิดดื่มหน่อยก่อนกลับบ้าน บรรยากาศดีมาก ชอบมากเลยครับ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อพี่สันทำบริษัททัวร์ใช่ไหมคะ
ครับ
พอดีเลย พี่ตวงกำลังจะลาพักร้อน พี่สันช่วยแนะนำพี่ตวงหน่อยสิคะ
ใครพักร้อน
พี่ไงจำไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
คุณตวงเนี่ย ชอบไปเที่ยวแบบลุยๆชิลๆไม่เร่งรีบอะไร ใช่ไหมครับ
ใช่นะคะ
คุณตวงชอบนั่งรถไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนเด็กๆตรงชอบมากเลยแต่พอโตขึ้นมาก็ได้นั่งแต่รถไฟฟ้า
งั้นก็นี่เลยครับ นั่งรถไฟไปเที่ยวลพบุรีสะดวกราคาไม่แพงรถไฟเนี่ยวิ่งผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยนะครับและช่วงนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เห็นทุ่งดอกทานตะวันอีกด้วย
ไปกี่วันคะเนี่ย
ไปเช้าเย็นกลับก็ได้ครับ
จริงเหรอคะ
ถ้าไปกันเยอะคงสนุกแต่ถ้าไปกันสองคนคงจะสวีทน่าดูเลย
คุณตวงเนี่ยจะขึ้นรถไฟที่สถานีหัวลำโพงหรือสถานีที่ผ่านก็ได้ครับโทรเช็คข้อมูลหรือเช็คข้อมูลจากเว็บไซต์ก็ได้ แต่ถ้าคุณตวงจะไปจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจัดการให้
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ วันนี้สวยมากเลยค่ะ
ใช่ในนี้ฮะเห็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคจะวิ่งผ่าน บรรยากาศตอนนี้อยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ
อยู่ๆก็กลายเป็นส่วนเกินเลยเรา
แล้วก็ ถ้าโทรติดต่อไปเนี่ยจะวิ่งผ่านวิ่งผ่าน
ประมาณกี่ชั่วโมง
ก็เวลาประมาณ
ความจำเป็นที่เราต้องเดินทางช่างมีเหตุผล กี่วันสุขล้น ถึงวันต้องจากเพิ่งรู้การเฝ้ารอนั้นมันว่างเปล่า แค่ไหน วันเวลาผ่านไปปฏิทินนับวันเปลี่ยนพัน แต่ในใจฉันบอกช้าเกินไป หลับฝันยังละเมอ ถึงวันได้เจอ โอ้ ที่ตรงนั้นเป็นเช่นไร จะเหงาหรือเปล่า เมื่อเธอหลับตาไร้ดาวมืดมน หนึ่งใจทุกทน หนึ่งใจของคน ที่ไม่ชิน ยิ่งคิดถึงเพียงแค่เธอฝัน เราเจอกันในนั้น แค่เราคิดถึงกัน ก็พบความสุขเสมอ ฉันและเธอ
ขออนุญาตนะครับ ฮัลโหล โอเค10 นาทีเดี๋ยวกูไป ต้องขอตัวก่อนนะครับพอดีผมลืมไปว่ามีประชุม
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้ก็รบกวนเวลาคุณมากพอแล้ว
งั้นก็ ทิ้งกันเลยครับ
โอ้อันนี้ยิ่งไม่เป็นไรใหญ่เลยค่ะ คุณให้ข้อมูลร้านมาตั้งเยอะ ขอบคุณมากนะคะ แก้วนี้ตรงเองค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ คุณตวงเป็นพนักงานน่ะ เอาไว้คุณตวงเป็นเจ้าของร้านก่อนผมจะมาให้เลี้ยงเลยครับ หรือว่า คุณตวงไปเที่ยวตามที่ผมแนะนำแล้วเกิดประทับใจขึ้นมา คุณตวงค่อยมาเลี้ยงผมก็ได้
ได้ค่ะ งั้นรอแป๊บนึงนะคะ
ครับ
พี่ตวงพี่เขาจะไปแล้วเหรอ
เขาก็มีงานมีการต้องทำนะแก จะให้มานั่งอยู่ที่ร้านทั้งวันได้ไง
แล้วพี่คุยแล้วพี่ตวงโอเคไหม
ก็โอเคนะ เขาเป็นผู้ชายน่ารักดี ดูเป็นสุภาพบุรุษ นิสัยก็น่าจะดีด้วย
แล้วต่อเลยไหม
ต่ออะไร
อ้าวก็สานสัมพันธ์ต่อไง เหมาะสมกันแม้กระทั่งดวง
ผู้ชายแบบเนี้ย ยังไงก็มีแฟนแล้วชัวร์ไม่หลุดมาถึงมือพี่หรอก ถ้าไม่มีแฟนนะก็เป็นเกย์
มีแฟนแล้วไงพี่เขายังไม่ได้สวมแหวนแต่งงานสักหน่อย
โอ้โห นี่แกไปสังเกตเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
แหมพี่ตวงสมัยนี้เขาเปิดกว้างกันแล้วพี่เองก็มีสิทธิ์ทำความรู้จักเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือไม่เลือกพี่เขา เงียบแสดงว่าพี่โอเคเดี๋ยวตู่จัดให้
นี่ครับ
แกไปทำอะไรเขาเนี่ย
ก็ขอไอดีเขามาให้พี่ไงเขาให้อย่างไม่ลังเลเลยนะแสดงว่าเขาก็ต้องคิดอะไรกับพี่
เขาให้เพราะเกรงใจมากกว่ามั้ง
อย่ามองคนทางลบอย่างนั้นสิดูมันพาให้มาเจอกันแล้วนะ
คำก็ดวงสองคำก็ดวง ดวงมันเชื่อได้มากขนาดนั้นเลยเหรอ
เชื่อได้สิดูอย่างตู่ตู่เกิดวันอังคารแฟนตู่เกิดวันศุกร์ดวงสมพงษ์กันรักสดใสราบรื่นไร้เรื่องรบกวน ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ พูดไม่ทันขาดคำแฟนตู่โทรมาแล้วสงสัยจะโทรมา Happy Valentine ขอเวลาส่วนตัวหน่อยนะคะ ฮัลโหลว่าไงตัวเองทำอะไรอยู่หรอ
ตวงเอ้ย แม่นจริงๆ จะจีบผู้ชายทั้งที
ดวงของเรามันไม่เหมาะกันคบกันไป ก็ไม่รอดหรอกค่ะ
อยากจะเลิกเลิกก็ได้
ความจำเป็นที่เราต้องเดินทางช่างมีเหตุผล กี่วันสุขล้นถึงวันต้องจากเพิ่งรู้การเฝ้ารอนั้นมันว่างเปล่า แค่ไหน วันเวลาผ่านไปปฏิทินนับวันเปลี่ยนพัน แต่ในใจฉันบอกช้าเกินไป หลับฝันยังละเมอ ถึงวันได้เจอ โอ้ ที่ตรงนั้นเป็นเช่นไร จะเหงาหรือเปล่า เมื่อเธอหลับตาไร้ดาวมืดมน หนึ่งใจทุกทน หนึ่งใจของคน ที่ไม่ชิน ยิ่งคิดถึงเพียงแค่เธอฝัน เราเจอกันในนั้นแค่เราคิดถึงกัน ก็พบความสุขเสมอ ฉันและเธอ กันและกัน